เรามีวรรณคดีเอ่อหรือวรรณกรรมอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับนั่นก็คือตำรามโหรีครั้งกรุงเก่านะครับอืมตำรามโหรีเนี่ยบันทึกเนื้อเพลงของเพลงมโหรีในสมัยอยุธยาไว้หลายสิบเพลงมากๆนะครับอ่ามีทั้งเพลงที่มันเล่นได้เดี่ยวๆหรือเพลงที่เขาจัดไว้เป็นเซตนะฮะอารมณ์เป็น playlist หรือเมดเล่อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเพลงตับนะครับซึ่งพอไปดู ลักษณะเนื้อเพลงของเพลงมโหรีเหล่านี้ มันคล้ายกลอนมากเลยป้าวาอ่ะก็คือหนึ่งบทอ่ะมันมีสี่วรรคนะครับแล้วก็ส่งสัมผัสคล้ายกลอนแต่ว่าแต่ละวรรคเนี่ยจำนวนคำมันไม่เท่ากันเลยฮะมันมีตั้งแต่สี่คำห้าคำหกคำแปดคำอะไรเงี้ยซึ่งพอมาดูลักษณะของเพลงแล้วอ๋อมันน่าจะอิงตามท่อนเพลงอ่ะก็คือท่อนนี้วรรคนี้อ่ะมันสั้นก็จะใส่เนื้อร้องได้สั้นๆสี่คำห้าคำ